เอาเปิดภาพมาก็ เดินขึ้นเขาอีก บ้านขอนแก่น อำเภอนิคมคำสร้อย อำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัด มุกดาหารขอเที่ยวเขา ชมเขา เดินขึ้นเขา เล็ก เขาไม่ใหญ่ บุกป่า เดินขึ้นเขา พาเที่ยวเขาวันนี้ พาขึ้นบนเขาบ้านขอนแก่น อำเภอนิคมคำสร้อย มุกดาหาร นี่จะป่าโจ